สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะเป็นเรื่องที่คุณแหม่มส่งข้อความทักแอนเข้ามา แล้วก็เล่าเรื่องที่แอนเรียกว่าเป็นเรื่องปาฏิหาริย์แล้วก็ขออนุญาตคุณแหม่มมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ เป็นเรื่องดีๆอีกหนึ่งเรื่องค่ะ แล้วก็อยากให้ฟังกันดูว่าคิดว่าเรื่องนี้เป็นยังไงนะคะ คุณแหม่มทักมาอย่างนี้ค่ะว่าคุณแหม่มเนี่ยติดตาม TikTok ของแอนนะคะ แล้วก็ร่วมทำบุญอยู่หลายรายการอยู่เหมือนกัน และล่าสุดเป็นเคสของหลวงปู่เสนที่ท่าน กำลังสร้างยันอุณาโลมนะคะที่จะไปอยู่ที่บนสู่จุดสูงสุดขององค์เศียรพระพระองค์นี้สูง 75 เมตรนะคะก็หลวงปู่เสนก็เปิดรับเงินทองนาคในการทำยันอุณาโลมเพื่อจะทำจุดสูงสุดของเศียรพระ ทีนี้เนี่ยคุณแหม่มก็เห็นแล้วว่าหลวงปู่ตอนนี้เนี่ยขาดทองคำก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะอยากจะมาร่วมบุญนะคะคุณแหม่มก็เลยบอกว่าเนี่ยวันที่4ตอนที่เล่าเนี่ยเล่าให้ฟังวันที่5แล้วก็คุณแหม่มเล่าย้อนไปวันที่4ว่าวันที่4เนี่ยคุณแหม่มก็ไปเปิดตู้เซฟไปคัดเนี่ยนะคะก็ได้ทองเป็นทองรูปพรรณที่คุณแม่ของคุณแหม่มเนี่ยเคยใส่คัดมาอยู่3อย่างด้วยกันนะคะเป็นสร้อยคอ1เส้นนะคะแล้วก็แหวน2วง ตุ้มหูเนี่ยอีก1คู่นะคะแต่บอกไว้ก่อนนะคุณแม่ของคุณแหม่มเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ตุลาคมปี65ทีนี้เนี่ย ทองเหล่านี้เป็นทองที่คุณแม่ของคุณแหม่มเคยใส่มาก่อนก็รวบรวมมานะคะเห็นบอกว่าก็รวมๆได้ก็สักประมาณเกือบๆ2 บาทก็แพ็คใส่ถุงให้เรียบร้อยเพื่อที่จะเดินทางวันที่5กุมภาพันธ์ก็คือวันรุ่งขึ้นตอนเย็นๆจะเดินทางเข้าอุดรธานีแล้วก็ตอนเช้าก็จะไปกราบหลวงปู่เสนนะคะทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในวันที่4เนี่ยตอนที่ไปเก็บทองคำอะไรงั้นวันนั้นเนี่ยคุณแหม่มไม่สบายมีอาการทั้งปวดหัวปวดตัวนะคะเหมือนเส้นตึงปวดเบ้าตาตาร้อนๆอ่อนๆนะคะมีอาการเพลียแล้วก็นอนทั้งวันเลยมีอาการป่วยจนกระทั่งคิดว่าเอ๊ะจะไปกราบหลวงปู่เสนได้ไหมนะคะแล้วก็เหมือนกับคุณแหม่มก็คิดว่าอะยังไงก็ตามก็จะไปให้ได้แหละนะเพื่อไปทำภารกิจในใจนี้ให้สำเร็จก็แพ็คเก็บทองคำเรียบร้อยแล้วนะคะก็บอกว่าไปล้มตัวลงนอน นอนเล่นโทรศัพท์มือถือไปจนประมาณเที่ยงคืนก็หลับไป ทีนี้พอหลับไปก็ฝันค่ะฝันว่าขึ้นไปกราบพระที่ห้องพระกราบไป3ครั้งหันไปเจอคุณแม่นั่งอยู่ก็กราบคุณแม่ต่อแล้วก็ตัดฉากไปก็เหมือนคงไปนอนที่ห้องนอน ในห้องนอนเนี่ยนะที่เตียงนอนเนี่ยคุณแหม่มก็นอนแล้วก็มีอีกร่างหนึ่งอยู่ตรงนั้นด้วยแต่ร่างนั้นไม่ได้นอนนะคะคือเหมือนกับนั่งแบบนั้นแต่ร่างนั้นเนี่ยก็มาสัมผัสตัวคุณแหม่ม สัมผัสก็คือเหมือนกับว่าจับตัวคุณแหม่มให้หันหลังให้เขาเขาอยู่ด้านหลังคุณแหม่มแล้วก็เอามือนั้นนะมาจับก็คือทั้งบีบทั้งนวดตามจุดต่างๆของคุณแหม่มที่หลังที่คอสะบักต่างๆคุณแหม่มก็กลัวนึกในใจว่านี่คงเป็นผีอำนึกถึงบทสวดมนต์นึกถึงบุญกุศลที่ทำแล้วก็อธิษฐานจิตนะคะว่าบุญที่คุณแหม่มทำมาเนี่ยก็ขอให้หากว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งชั่วร้ายขอให้สิ่งชั่วร้ายที่จับสัมผัสตัวอยู่นี้เนี่ยหายไปปรากฏว่า สิ่งนั้นไม่หายไปยังคงนวดตามตัวคุณแหม่มอยู่นวดคอนวดสะบักนวดหลังให้ แล้วก็คือคุณแหม่มบอกว่ามันเหมือนความจริง ผีอำเนี่ยนะคะก็คือว่าเวลาเขาจับหมุนตัวอะไรเงี้ยมือมันก็จะบีเหวี่ยงไปตามแรงที่เขาจับหมุนท่าต่างๆนะเท่าที่แอนฝากอ่านมานะ ทำให้มือคุณแหม่มเนี่ยเหมือนกับไปจับสัมผัสถึงแขนหรือผิวของร่างนั้นที่จับคุณแหม่มนวด ร่างนั้นเนี่ยมือของเขาเนี่ยนะลักษณะนุ่ม แอนบอกว่านุ่มนะแอนคิดว่าคุณแหม่มน่าจะรู้สึกว่ามันนุ่มเหมือนมือผู้หญิงก็เลยจากตอนแรกที่พยีตากลัวนะก็ลืมตาพยายามลืมตามองก็ยังลืมคงจะลืมได้เป็นที่เห็นบอกว่าพยายามดูอยู่ปรากฏว่าเป็นคุณแม่ของคุณแหม่มที่มานวดให้ ก็นวดต่อไป ทั้งบีบทั้งนวดสักพักพอคุณแหม่มลืมตาได้แอนเชื่อว่าน่าจะเป็นลักษณะลืมตาได้เต็มที่การบีบการนวดและมือนั้นก็หายไปเลย คุณแหม่มมองนาฬิกาค่ะคือ ตี 3 ลักษณะคงเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นเหมือนฝันก็ไม่ใช่ฝันแต่มันก็เหมือนความจริง วันรุ่งขึ้นคือวันที่5ที่วันนั้นจะต้องเดินทางคุณแหม่มบอกอาการค่อยๆดีขึ้นจนกระทั่งประมาณ 11 โมงเช้าหายเป็นปลิดทิ้งตอนเย็นคุณแหม่มก็เริ่มเดินทางคืออีกหนึ่งเรื่องที่แอนอยากจะบอกคุณแหม่มก็คือว่าแอนปกติแอนจะไม่ค่อยอ่านข้อความใน inbox สักเท่าไหร่นะคะวันนั้นอยู่ๆเปิดขึ้นมาเจอพอดีก็เลยคลิกไปอ่าน ก็ทำให้เห็นว่าคุณแหม่มเนี่ยออกเดินทางมาแล้วค่ะและแอนก็เพิ่งทราบว่าหลวงปู่เสนเนี่ยท่านเข้าโรงพยาบาลท่านไม่สบายรักษาตัวถ้าหากว่าแอนไม่ได้อ่านเนี่ยวันรุ่งขึ้นคุณแหม่มไปที่วัดแล้วเนี่ยก็คงจะไม่ได้เจอหลวงปู่นะคะพอดีเลยแอนก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าหลวงปู่เข้าโรงพยาบาลก็เลยติดต่อ ให้คุณแหม่มนะคะว่าอ่ะต้องไปที่โรงพยาบาลอะไรยังไงนะคะ คุณแหม่มก็ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลวันที่6กุมภาพันธ์ ซึ่ง คุณแหม่มเล่าให้ฟังว่าพอไปถึงหลวงไปกราบหลวงปู่ได้กราบหลวงปู่ได้ถวายของก็คือทั้งทองทั้งปัจจัยของที่จะไปถวายหลวงปู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณแหม่มบอกว่าร้องไห้หนักมากไม่ได้อายคุณแหม่มบอกว่าไม่อายหลวงปู่ไม่อายคนในห้องเลยนะเพราะอะไรเพราะหลวงปู่บอกว่าแม่มาด้วยนะ โอ้โหแค่นั้นแหละคุณแหม่มบอกร้องไห้หนักมากแอนฟังมันมาอ่านที่คุณแหม่มเขียนมาแอนก็ตื้นตันแทนนะเหมือนกับคุณแม่ของคุณแหม่มแอนคิดเองนะว่ารับรู้ว่าคุณแหม่มกำลังจะทำสิ่งดีๆแล้วก็นำทองรูปพรรณที่คุณแม่เคยใส่ไปทำบุญคุณแม่ก็คงจะห่วงคุณแหม่มด้วยแหละที่เหมือนกับจะไม่สบายแล้วก็อยากให้คุณแหม่มได้บุญนี้นะคุณแม่ก็ได้บุญด้วยนะคะ ถ้าหากว่าคุณแหม่มเดินทางไปไม่ได้ บุญนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้น ทีนี้คุณแหม่มเดินทางไปได้แล้วบุญสำเร็จแล้วแล้วคุณแม่ก็ไปด้วยคุณแหม่มเล่าให้ฟังด้วยว่าตอนเช้า 8 โมงเช้าตอนอยู่ที่ โรงแรมเนี่ย คุณแหม่มโพสต์ใน Facebook ว่าคิดถึงคุณแม่เพราะว่าเคยพาคุณแม่มารักษาที่อุดรเนี่ยนะในช่วงปี58แล้วก็ปี63ก็ทำให้คุณแหม่มร้องไห้หนักมากก็วิ่งไปล้างหน้าที่ห้องน้ำและจังหวะที่ร้องไห้อยู่ๆไฟก็ดับทั้งห้องแล้วก็ห้องน้ำก็ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะว่าเอ๊ะโรงแรมสับสวิตช์ปิดไฟตกหรืออะไรแต่มันก็เป็นปรากฏการณ์ที่คุณแหม่มเล่าให้ฟังว่ามันก็แปลกดีนะเราร้องไห้คิดถึงแม่แล้วไฟมันก็ดับแล้วพอไปหาหลวงปู่เสนหลวงปู่ก็บอกว่าแม่ก็มาด้วยนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องดีๆนะคะที่นำมาแชร์แล้วก็เล่าต่อกันทำให้นึกถึงอีกหนึ่งเรื่องของการทำบุญกับครูบาอาจารย์ที่เราเชื่อว่าเป็นพระอริยะหรือพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกองค์หนึ่งที่แอนเคยเล่าก็คือหลวงพ่อจิตจำลองนะคะอยู่ที่วัดป่าบ้านบ่อล้างสกลนคร องค์นี้ก่อนหน้านั้นท่านก็เหมือนกับมี เปิดให้ร่วมทำบุญเพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์บริจาคให้กับทางโรงพยาบาลนะคะมีพี่คนนึงเป็นลูกศิษย์ ของหลวงพ่อลองหลวงพ่อจิตจำลองพี่ผู้ชายคนนี้ก็ทำบุญเรื่อยมาไอ้ขออนุญาตเรียกว่าพี่เอแล้วกันนะนามสมมุติแล้วกันแอนก็ไม่รู้จักชื่อพี่เขาพี่เอเนี่ยก็ป่วยหนักมากเป็นสโตรกค่ะเส้นเลือดในสมองแตกขณะที่ว่าต้องเจาะคออาการก็หนักลงเรื่อยๆจนแฟนของพี่เอเนี่ยมาเห็นคลิปที่แอนเคยเล่าเป็นคลิปที่เล่าเกี่ยวกับท่านจำไม่ผิดเรื่องของการสร้างพระทำบุญต่ออายุขัยอะไรสักอย่างไม่แน่ใจมีพี่คนหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะ ทำให้นึกถึงเรื่องนี้พอดีก็คือพี่เขาก็เลยบอกอ๋อใช่เขานึกถึงพระอาจารย์จิตจำลองนะแอนเคยเอ่ยถึงพระอาจารย์จิตจำลองมาก่อนเขาก็เลยอธิษฐานจิตว่าด้วยบุญที่แฟนเขาเนี่ยเคยร่วมทำบุญกับพระอาจารย์จิตจำลองมาโดยตลอดรวมถึงเขาร่วมทำบุญด้วยเนี่ยขอให้เกิดปาฏิหาริย์ขอให้แฟนเขาเนี่ยฟื้นขึ้นมานะแอนไม่แน่ใจว่าเขาบนบานว่าเหมือนอธิษฐานว่ากี่วันหรือเปล่าแต่ว่าเชื่อไหมคะว่าเขาอธิษฐานแบบนี้เนี่ยแฟนเขาฟื้นขึ้นมาไวมากถ้าจำไม่ผิดที่ฟังจากคนเล่ามาคือฟื้นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นทันทีเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าบุญมีจริงบาปมีจริงกรรมมีจริงกรรมนี้ก็มีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีไอ้เวลาเราเจอสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยมันก็คือกรรมไม่ดีส่งผลให้เราอยู่แต่ก็ขอให้ยึดมั่นว่าถ้าเราหมั่นทำกรรมดีเนี่ยกรรมดีมันก็กลับมาหาเราเพราะว่ามันมีจริงในเรื่องเหล่านี้บางคนมองไม่เห็นแต่ก็อาจจะสัมผัสได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ฟังแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะแชร์ต่ออยากจะบอกต่อไม่รู้ว่าเล่าถูกผิดยังไงนะคุณแหม่มแต่ว่าอยากจะแชร์ต่อเรื่องนี้ให้หลายท่านได้ฟังกันว่าเรื่องบุญมีจริงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ทำบุญทำกุศลนะคะทำไปแล้วตัวเราได้รับเองแล้วเราก็ยังส่งมอบให้กับคนที่เรารักได้อีกด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่มีเชื้อสายเดียวกันคือสายเลือดเดียวกันเนี่ยจะส่งถึงกันได้ค่อนข้างจะตรงแล้วก็มากกว่าด้วยบุญนอกเหนือจากการปล่อยปลาปล่อยสัตว์แล้วนะคะยังมีบุญของการ นั่งทำทานศีลสมาธิใช่ไหมก็คือนอกจากทำทานแล้วรักษาศีลนะคะบางทีมันอดไม่ได้คือในอาชีพการงานของเราอาจจะต้องผิดศีลบ้างก็อาราธนาใหม่แล้วก็ตั้งใจทำให้ดีนะคะแล้วก็มีโอกาสก็ทำรักษาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ต่อมาก็คือภาวนาสวดมนต์ก็ได้สมาธิก็ได้นะหรือว่าเอาปัญญาเลยนะก็คือสติปัฏฐาน4ตามรู้ต่างๆอย่างน้อยเนี่ยทำให้ได้นะคะบางคนบอกว่าต้องทำให้ได้นานๆแต่สำหรับแอนก็เชื่อในคำครูบาอาจารย์นะคะหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็เคยบอกว่า เอาระหว่างวันเนี่ยนึกได้ก็ทำพุทโธสั้นๆไม่กี่ครั้งก็เอารวมๆกันไว้นะแต่ถ้าหากว่าทำได้ยิ่งนานยิ่งดีค่ะกลับไปบ้านนั่งแรกๆอาจจะเริ่มสักนาที2นาทีบางทีมันอึดอัดเลิกก่อนเอาใจให้สบายค่อยขยายเป็น5นาที10นาที15นาทีนานๆเข้ามาอาจจะได้มากขึ้นเรื่อยๆเองนะคะก็ตั้งใจทำตัวแอนยังทำไม่ได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นนะเพราะว่าเรื่องเหล่านี้ทำให้เรายิ่งเชื่อว่าโอ้มันมีจริงๆนะนี่ก็อีกหนึ่งเรื่องที่มีมาฝากกันค่ะ